มื้อนี้มีแหวนครับ แหวนทองสิถวายไอ้ไข่ครับ ร่ำรวยครับ แหวนทองร่ำรวย แหวนแหวนทองจากเพจพี่ลูกอ่อนครับผม เปิดฝากมาบ่าวหน่องก็มาถวายไอ้ไข่ครับ เออพี่ไข่ ไข่มีแหวนทองด้วยแบบนี้ อุ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่บ่อยากได้ อยากได้สอยบ่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พี่ไข่ วันนี้บ่าวนองจะจุดธูปขอโชค งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมหกหก ขอให้ไอ้ไข่ ให้มอบโชคให้ทุกคนเด้อที่เพิ่นเข้ามาดูที่เพิ่นเคารพนับถือที่เพิ่นศรัทธาพี่ไข่ขอให้พี่ไข่มอบโชคให้เพิ่นทุกๆคนเด้อ เอฟ ซี บ่าวนองนะ ใครอยากได้โชคก็ มารับ ฟังรับชม ส่วนตัวเลขพี่ไข่จะให้ตัวไหน ก็ สุดแต่พี่ไข่จะเมตตาสาธุสาธุ อิติอิติกุมมาละไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภะภะวันตุเม เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดขอพี่ไข่วันนี้ ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก สิงหาหกหก ขอบุญบารมีพี่ไข่มอบโชคให้ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อสาธุสาธุ ปลดหนี้ปลดสินเด้อพี่ไข่เอ้ย สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาจุดธูปขอโชคไอ้ไข่ครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกหกครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางครับ ส่วนตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปอง สองลูกครับ ลองรอลุ้นเลขล่าง ขอเป็นเลขล่างเลขธูปขอเป็นเลขบน เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับ ไหน เอาลองจับทีละลูกได้ ตรงๆปังๆได้ หมายเลขศูนย์ครับลูกแรก หมายเลขศูนย์ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองครับ สิเป็นศูนย์อย่างเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ขอล่างตรงๆเด้อพี่ไข่ ขอล่างตรงๆสาธุ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด หรือลูกปิงปองหมายเลขสองลูกที่สองหมายเลขเจ็ดครับศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หนึ่งครับ วนๆเวียนๆอยู่แต่กับเจ็ดกับศูนย์กับหนึ่งนี่แหละ ลองฟังนะลองพิจารณาดูนะครับได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวไปรอลุ้น เลขถูกกันอีกทีนึงครับว่ามื้อนี้เลขถูกจะเป็นตัวไหนงวดวันที่ สิบหก สิงหาหกหกครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ ได้แหวนงามครับ เพิ่นได้แหวนงามมื้อนี้ ไปเบิ่งเลขถูกตัวแรกครับผม เลขถูกตัวแรก บ่เต็ม แถมถูกแตกอีกต่างหาก ธูปแตกอีกต่างหากครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขห้าครับผม หมายเลขห้า เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะ ส่วนตัวเลขมันก็เป็น เกียรตัวประกอบ ในการ สื่อครับผม สิออกหรือบ่ออกสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้บ่าวหน่องก็กำหนดบ่ได้แต่ว่าบ่าวหน่องขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องให้ความเคารพนับถือครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขห้าครับธูปแตกอีกครับนั่น จะบ่แตกเคืองซะบ่ล่ะ ครับจะบ่แตกเคืองซะบ่ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สองตัวที่สามครับผม สาธุสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำด้วยนะครับเด้อ รอลุ้นตัวที่สองตัวที่สามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข เจ็ดครับ แต่ว่าธูป แตกแห้งครับ ธูปแตกเป็นแตกเลย เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดครับ ธูปก็แตกครับเด้อ แตกออกบักคักเลย จะบ่ขาดออกซะบ่ล่ะนี่ ครับธูปแตกครับบางบ่ได้เฮ็ดแตกเลยมันแตกเองครับผม ธูปแตกเองครับ ห้าเจ็ดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สามนำกันครับสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะนี่ครับธูปแตกครับเบิ่งจ้ะ แตกว่าคักเลยอ๋อ เดี๋ยวไปรอลุ้นตัวที่สามนำกันครับผมสาธุสาธุไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม เลขธูปตัวที่สามชัดเจนอยู่ครับแต่ว่า เลขห้า เลขเจ็ดแตกออกครับ ขาดออก ห้า เจ็ดหกครับผม ห้าเจ็ดหกหรือห้าเจ็ดเก้าก็ได้ ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าได้เบิดครับผม สาธุโอ้โหเด้อโอ้โหธูปขาดออกธูปขาดออก ธูปขาดธูปขาดครับ นี่ครับ แตกบักคักเลยเอา ธูปแตกคักแห้งยังวะ สาธุสาธุคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกหรือห้าหกเจ็ดก็ได้ แล้วแต่นะครับ หกกลับเลยนะครับเด้อซื้อหกกลับเลย เลขตัวนี้คุณคุณบ่ครับเลขของผู้ใดห้าหกเจ็ดนี่ ห้าเจ็ดหกนี่ วันนี้ได้ครับเนาะงวดนี้ครับ ตามกันต่อครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ ขอให้ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปด้วยกัน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา สาธุสาธุ สวัสดีครับ